รีวิวไฟฉายตัวใหม่ cyansky P50R เป็น outdoor flashlight นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ในบ้านมันโหดเกินไป มาดูกันครับนี่ ว้าว มาครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบเต็มคาราเบล 555INFINITY สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้เป็นไฟฉายอีกหนึ่งรุ่นของยี่ห้อที่มาใหม่มาแรงแซงทางโค้งครับ cyansky ครับ ตัวนี้คือตัว P50R นะครับ มองรูปร่างภายนอกก็จะเหมือนพวกไฟฉายธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เขาแนะนำเลยนะครับว่าควรจะใช้นอกบ้านครับควรจะใช้แบบ outdoor นะครับ เพราะว่ามันโหดมันไฟมันแรง มันส่องไปได้ไกล มันใช้ได้นาน มันเหมาะกับการใช้นอกบ้านมากกว่า ใช้ในบ้านมันจะเกินความจำเป็นไปนะครับมาครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูสเปคกันทดลองใช้กันเหมือนเดิมครับ ไฟฉายตัวนี้จำยี่ห้อรุ่นไว้ก่อนนะครับ cyansky P50R ครับ อย่างที่กันไปตอนต้นนะครับ ผมแอบเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ แบบนั้นเลยนะครับ เปิดมาจะเจอตัวไฟฉายที่รูปทรงค่อนข้างคลาสสิกนะครับ คือก็จะเป็นตัวแบบตรงๆมาแล้วข้างบนก็จะใหญ่ๆหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนตรงนี้ทำจากอลูมิเนียมครับ มือถ้าเราวางได้ แล้วก็แข็งแรง เวลาแบบไปชนไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เป็นรอยไม่พังเสียหายมากนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมีอุปกรณ์ต่างๆมาให้ในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีคู่มือใบรับประกันนะครับ แล้วก็จะมีแน่นอนสายชาร์จ สายชาร์จแล้วก็พวกซองพวกกล่องอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บนี่นะครับเห็นไหมมีสายชาร์จมาให้เป็น Type C นะครับ พวกสายคล้องแล้วก็มีเป็นกระเป๋านะครับสำหรับคล้องกับเอวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ว้าว ครบครันครบเครื่องจริงๆครับ นี่ซื้อมาหนึ่งกล่องได้ทั้งหมดอย่างนี้เลยนะครับ ฮึบเบี้ยว ฮึบ นี่ครับ ก่อนที่จะไปดูสเปคกันเรามาดูรอบตัวกันก่อนนะครับนี่ไฟสีดวงเลยเห็นไหมครับเดี๋ยวผมแกะนี่ออกก่อน อันนี้คือเขากันรอยมาไว้นะครับ นี่หูนะไฟสีดวงเลยนะครับ เท่าที่ดูตรงนี้ควบคุมด้วยปุ่มเดียวเลยครับ ตัวนี้ทำให้ใช้งานง่ายหน่อย ปกติพวกไฟฉายบางทีแบบมีปุ่มบนปุ่มหลังเนี่ยมันยากใหม่ๆที่ออกมาตัวนี้ชอบเป็นแบบปุ่มเดียวแล้ว ควบคุมได้ทีเดียวเลยนะครับให้เราไม่สับสนด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดดูตัวแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นตัวยังไงเอ่ย ถอดออกก่อนปุ๊บนี่ครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ของ cyansky เขาเลยครับ เป็น 21700 นะครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ครับเรียกว่าใช้งานได้นานแน่นอนครับ เดี๋ยวค่อยดูที่สเปคกันอีกทีนะครับ แค่นั้นเองเลยปึ๊บปั๊บ โอเค ส่วนด้านนี้ครับก็คือช่องเสียบสายชาร์จนะครับ คือตรงนี้มันก็กันน้ำกันกระแทกอะไรพวกนี้ด้วยครับ ก็เลยก็ต้องปิดให้ดีนะครับ เปิดมาก็จะช่องเสียบสายชาร์จเป็น Type C นะครับ มีมาให้พร้อมที่บอกไปนะครับลองเปิดเล่นดูก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยบอกสเปค เปิดมา stop เลยเหรอ <laughs> แต่มันมีวิธีการควบคุมอยู่เดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วกันนะครับ อันดับแรกตอนนี้เราไปดูสเปคของเขากันก่อนละกัน cyansky P50R ตัวนี้นะครับความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 12,000 ลูเมนส์นะครับฟังไม่ผิดครับ 12,000 ลูเมนจริงๆนะครับโหดเหี้ยมมากเหมือนที่ผมบอกไปนะครับและเวลาใช้งานสูงสุดได้ 50 ชั่วโมงนะครับส่องไปไกลสูงสุด 328 เมตร ความเข้มข้นของแสงครับ 26,896 แคนเดล่านี่คือสูงสุดเลยนะครับรัศมีของเขานะครับวงเล็กข้างใน 20 องศาวงใหญ่ 90 องศาครับที่มันส่องสว่างได้เป็นหมื่นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวข้างหน้าเห็นไหมครับมีไฟถึง 4 รูเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าแบบทั้งแรงทั้งไกลทั้งกว้างแบบโหดมากจริงๆนะครับตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะครับสมมติว่าเราเปิดไฟแรงสูงอยู่แล้วมือเรามาอยู่ข้างหน้าครับเขาจะตัดแสงลงให้อัตโนมัตินะครับดีมากตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับแบตเตอรี่อย่างที่บอกไปนะครับว่า 4,000 มิลลิแอมป์นะครับเป็น 21700 สามารถชาร์จแบตได้ด้วยช่องชาร์จ Type C เลยครับกันกระแทกที่ความสูง 2 เมตรและกันน้ำที่ระดับ IP68 ครับลึกลงไปได้ 2 เมตรเช่นกันสุดท้ายก็เหมือนเดิมเป๊ะไม่มีเปลี่ยนครับทนอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็นเลยนะครับได้ตั้งแต่ลบ30 องศาถึง 55 องศาเลยทีเดียว นี่นะครับก็คือความโหดความเฟี้ยวของcyansky P50R นะครับคราวนี้ครับเรามาดูถึงการใช้งานของเขาแล้วเดี๋ยวไปทดลองใช้ในที่มืดเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เป็นการควบคุมด้วยปุ่มเดียวเลยครับมีปุ่มเดียวกดได้ตัวเดียวนะครับแต่วิธีการกดต่างกันครับปกติเวลาเปิดไฟจะกดแค่1ครั้งปุ๊บ ตัวนี้ทำไม่ได้ครับตัวนี้กด1ครั้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแค่จะมีบอกบาร์แบตเตอรี่เฉยๆนี่ว่ายังเขียวอะไรอย่างนี้นะครับไฟไม่ออกนะครับถ้าจะเปิดไฟครับกดค้างแต่ค้างแป๊บเดียวพอนะครับไฟติดแล้วรีบปล่อยนะครับกดค้างปุ๊บ นี่ครับคือไฟระดับต่ำสุดครับตัวนี้มีไฟ5ระดับเลยครับ low medium กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนระดับไปเรื่อยๆนะครับ high 1 high 2และเทอร์โบครับ5ระดับเทอร์โบเนี่ยคือโหดมากนะครับ โอ้โหมือร้อนจริงจังเลยนี่มือผมร้อนเลยนะครับกดอีกหนึ่งครั้งจะย้อนกลับมาที่ระดับต่ำสุดใหม่อีกทีนะครับแล้วก็กดค้างจนมันดับเพื่อปิดนะครับทีนี้ครับตอนต้นที่เรากดค้างอ่ะถ้าเกิดติดแล้วเรากดค้างต่อไปมันจะกลายเป็นไฟ stop แทนก็คือแบบแป๊บๆๆไปนะครับดูนะถ้ากดค้างไว้ติดแล้วกดต่อ เห็นไหมครับจะเป็นแบบอย่างนี้แทนนะครับก็กดอีกหนึ่งครั้งให้มันปิดให้มันเป็นกลับมาเป็นไฟฉายปกติใหม่กดค้างนิดนึงเพื่อดับอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการเป็นไฟแบบ SOS เป็นจังหวะนี้นะครับให้กด2ทีครับตอนที่ปิดอยู่อย่างนี้นะครับกด2ครั้งคลิกๆนี่มันจะแวบๆอย่างนี้นะครับหลังจากที่คลิกๆแล้วนะครับกด1ครั้งมันก็จะยิงแบบนี้ไปเลย นะครับ แล้วก็จะไม่สามารถเปิดไฟปกติได้ด้วยนะครับ <laughs> คือต้องออกจากโหมดนี้ก่อนนะครับก็คือคลิกๆ2ทีก่อนนะครับคลิกๆ2ทีไม่ได้กลับมาโหมดไฟปกตินะครับแล้วค่อยปิดนี่ทีนี้กลับเป็นอย่างนี้นะครับการควบคุมเขามีแค่นี้ครับเอาใหม่อีกครั้งนะครับกดค้างจนไฟติดรีบปล่อยเป็นไฟฉายธรรมดาครับปุ๊บระดับ low medium high 1 high 2และเทอร์โบครับอ้าวผมปิดไปกดค้างเลยครับเอาใหม่เปิดใหม่กดค้างเทอร์โบนี่ครับแรงสูงสุดครับกดอีกหนึ่งครั้งอันนี้เทอร์โบเทอร์โบนี่นะครับกดอีกหนึ่งครั้ง ปุ๊บย้อนกลับมานะครับ กดค้างปิดแค่นี้เองนะครับการควบคุมของเขานะครับมาเดี๋ยวเราไปทดลองใช้ในที่มืดกันดีกว่านะครับดูว่าจะออกมาเป็นยังไง เหมือนเดิมครับก็ทดลองในห้องนี่แหละครับแต่วันเนี้ยเป็นห้องที่มืดสนิทจริงๆเพราะว่ากลางคืนแล้วปกติผมถ่ายกลางวันพอมีแสงบ้างอันนี้ถ้าผมปิดไฟนะมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลยครับ สูงสุดเลยมืดตึบเนี่ยผมเอามือผ่านหน้าอยู่เห็นไหมครับไม่เห็นเพราะมันมืดมากนะครับมาเรามาไล่ดูไฟเริ่มจากต่ำสุดไปก่อนเลยนะครับเฮ้ยจริงไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่ระดับต่ำสุดนะครับนี่คือแบบ low ต่ำสุดเลยนะ สว่างเกินเอาไล่ไปครับ low medium high 1 high 2โอ้โห และเทอร์โบ ว้าว จะอะไรขนาดนั้นสองขึ้นบน โอ้โห เฮ้ย สว่างกว่าไฟห้องอีกมั้งครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหนี่ระดับเทอร์โบครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าเทอร์โบแบตมันจะหมดเร็วนะครับโอ้โหร้อนมากนะครับประมาณนั้นนะโหดมากครับกลับมาเนี่ยเอาจริงนะระดับต่ำสุดเนี่ยพอ ระดับต่ำสุดนี้ได้เลยมองเห็นหมดแล้วเนี่ยที่คุยของสว่างเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับโอ้โหแต่แป๊บเดียวนี่ที่ด้านที่ผมจับตรงนี้ร้อนเลยนะครับใช้โหมดเทอร์โบเมื่อกี้ ไปโหมด stop ครับโหมดแบบว่าปิ๊บปั๊บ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  แสบตามากโอ้โหภาพนี้แทบจะโฟกัสไม่ได้เลยครับเบลอเบลอเบลอโอ้ไฟแรงสูงด้วยแล้วแวบๆด้วยเนี่ยเอาไว้จับโจรได้ดีเลยนะครับนี่อย่างนี้โอ้แสบตาแสบตาอ่ะ SOS ครับกด2ครั้งนะครับแค่แป๊บแป๊บแบบส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับแบบ โอเคเลยครับนี่แหละครับการใช้งานไฟฉายของเรานะครับ สุดยอดครับตัวนี้ P50R